และเฮียซาโนชินจิโร่รหัส2เนี่ยนะ
<laughs> ได้ยินไหมเอ่ยได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินดิ
ไม่กูถามคุณดู
แล้วใครดูมึงอ่ะ
<laughs> พูดหัวเอาละมาเปิดคลิป ไอ้แค่มันซ้ำเขาไอ้สัตว์เปิดคลิปนี้มันซ้ำใช่ไหมหนาวแล้วเราต้องเปิดคลิปยังไงดีเขาตบเขามีคนเคยตบมือแล้วเราตบอะไรดีตบเท้าเนี่ยเหรอ
ตบพุง
<laughs> ตบหัวเหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมใน ช่องดาวกูชื่อช่องอะไรชื่อช่องอะไร
อย่าลืมติดตามช่องโลมีนะครับผมช่องนี้มีผู้ติดตาม30กว่าคนแล้วครับผม
ไม่ ช่องกูช่องอะไร
กูไม่รู้งงงง่วง .com
Thank you ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับผมในช่องโง่โง่ง่วงง่วงนะครับผมก็วันนี้ มาอยู่กับผมในกลางคืนแล้วประมาณเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้กับผมในแมปที่ชื่อว่า โซ
ใครมันปล้ำกัน
<laughs> เลิกปั่นดีกว่าเอาล่ะวันนี้งงใช่ไหมผมจะมาทำอะไรใช่แล้วครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว game pass นะครับผม game pass ที่ว่าก็คือ game pass costume คิวซอ ซองมาวะขอโทษ costume คิวซองนะครับผม เป็น costume ที่สามารถเปิดเวลาเราฆ่าคนได้แล้วมันจะมีเสียงเพลงขึ้นมาแต่จะใช้ได้แค่15วินะเสียงเพลงอันนั้นนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปซื้อแล้วลองกันเลยครับผม ไปลุย นี่หรือเปล่าซื้อโอเค กวดคลิปยังเนี่ยอ่านแล้วโอเคไปลุย แล้วก็ทำการ
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นบ้า
คอมกูช้ามากตอนนี้ กดเข้า นี่เลยครับ เอ๊ะช่วงนี้ผมอาจจะไม่ลงคลิปหน่อยเสียงผมเปลี่ยนไปไหมสมัยก่อนเสียงผมโคตรเด็กกระโปรง ตอนนี้ยังเด็กกระโปรงอยู่ป่ะลองช่วยหน่อยนะช่วยคอมเมนต์หน่อย
ไปดูคลิปกับกอล์ฟใครมงคลเนี่ย
มันเป็นใครนะ
มา
ก็คือซาโนชินจิโร่เบอร์2ผู้กลัวประเจ เดี๋ยวเล่นด้วยเล่นด้วยเอาอีกรหัสหนึ่งไปเล่นด้วย
ได้โอเค ไหนเอ่ยผมซื้อมาแล้วทำ
เล่นอะไรกัน
เฮ้ยอย่าลืมเฮ้ยถ้าผมไม่เล่นด้วยไปกดติดตามช่องผมด้วยตอนนี้30กว่าคนแล้วเนี่ยไปดิ
อะไรได้ ไหนชื่อช่องอะไร
40แล้วมั้งผมขอดูช่องก่อน
ชื่อช่องอะไรอะ
แป๊บนึงดิ เอาลิงก์มาให้37คนจะ40แล้วขอ40คนดิ
ไหนวะกูซื้อมาแล้วมันไปไหนวะ โอ้มีคนเข้าก้มหัวผมด้วยขอบคุณครับ กูใช้ไม่เป็นเฮ้ย New Lightning อ๋อแสง
นี่ใคร ปิด
อะไรอ่ะแล้ว
เลยวะ
อันนั้นมันใช้ยังไงวะเดี๋ยวไปดูก่อน การใช้น่าจะเป็นประมาณนี้มั้งทดสอบ
เล่นอะไรกัน
เล่น Roblox ครับ cast เกม อัดคลิปอยู่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ
เอ๊ะนึกว่าเล่น RO ซะอีก
เอาไว้ก็ใจเย็นก่อนนะครับ
จะได้เล่นด้วย
บ๊ายบายใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะครับ
เองเป็นใครวะลืม
เองเป็นใคร ไปแล้ว ลืม มีลืมด้วย โอ้ยแป๊บนึง Sound Effect แป๊บนึงนะผมปรับ
ขอโทษก็ขอโทษได้ไหมล่ะ
ผมจะให้ชื่อช่องไปในส่วนตัวนะผมไม่ค่อยอยากให้คนอื่นไปดูช่องผมสักเท่าไหร่มันน่าอาย
เออหนึ่งผมแล้ว
เข้าใจไหม
เอามึงบอกไม่อยากให้ใครมาดูช่องมึงแต่ มึงกลับไอ้นี่นะ เพลงอะไรดี
เออมีคนติดตามนะ
ไปดูเจริญแปลก
ชื่อเพลงว่า โค
คนที่รู้จักก็ไม่ค่อยอยากให้ไปดู
เซอร์ เอาอ๋อ เราจะมาติดตั้งเพลงได้ตรงนี้ ไหนลองดูก่อน กดซื้อไปแล้ว เพลงที่จะใส่เพลง
อ๋อ ผมว่าผมถ่ายรูปผมถ่ายรูป
ID เพลงเหรอ
ผู้ติดตามผมมีแค่37คนนะ
Enter to submit
ผู้ติดตามผม37คน
อันนี้ลองใช้แบบเทสไปมั่วๆก่อน ใช้ไม่ได้เหรอ มันได้ติดตั้งใส่โค้ดเนี่ย
ไอ้พี่กูขอพูดเลยได้ไหม
ได้
กูชอบเสียงตัวเองตอนเด็กในช่อง YouTube กูมากเลยแบบ เสียงกูแบบ
แป๊บนึงขอโค้ด
โอเค
ID Roblox โค้ด เยสกูเปิดให้คนดูสดๆร้อนๆ โค้ด ID เพลง Roblox ไหน
ชีดชีดชีด holy shit
Roblox Music เหรอ
ๆอะอะไรเฉียดเฉียด
อะไรเพื่อนอยู่เอาไปซ่อม
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวกูจะลองเป็นโค้ด ชื่อว่า Sir Zero Two เหรอ
โอ้ไปทางนั้นหรอกจ้า ทางนั้นมีคนทำไฟเตะ
หนาวมาลองให้พี่หน่อยนะว่าเวลาฆ่าคนแล้วมันเป็นจริงหรือเปล่า
เฮ้ยพี่มึงฟังเสียงกูตอนเด็กดิ
โอ้สาม
โอ้ loading
โอ้เขาจะ หัว
ไงต่อ
ต้องซ่อมมันดีๆหน่อยสิ
ว้าวเขาบอกว่าเสียงเพลงมันยาวเกินไป
พี่พี่เอาไปฟังผมเสียงผมตอนเด็กตอนที่ผมทำยูทูบใหม่ๆดิ
ดี
ไม่ฟังมันดูปัญญาอ่อน
อุ้ย
มันปัญญาอ่อนจริงๆเว้ยตอนกูเด็กอ่ะ
<laughs>
โคตรเด็ก
โดนก็โดนด้วยกันอ่ะ
ก็เป็นเด็กซื่อๆเลยแบบซื่อมากไม่ใช่มึงถามไปเบ้เลยแบบซื่อแบบซื่อใสเลยเว้ย
สี่คนก็โดนด้วยกันอ่ะ
ได้เดียงสา
สอดตู่เสีย
เย็ด มันมีเสียงเพลงมันต้องใช้
อะอะไรตูตูไม่
ID เพลงที่ไม่ต่ำกว่า 15 วิเหรอ
ระดับปรมาจารย์
โอเค เดี๋ยวไปศึกษา อ๋อ โอเคครับผมไปศึกษามาแล้วนะ แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้ว ไหนลองดูดิ
เอาเสียงผมมันไม่ดีหรอกนะทำไมต้องเบาเสียงผมอ่ะ
ไม่ได้เบา <laughs> โอ้โห โคตรวุ่นวาย
คนเดียว
แป๊บนึง
ผมนั้นไม่แอนจะแม่
โอเค เดี๋ยวลองดิ แวมไพร์ไม่เล่นด้วยกันเหรอ ต้องฆ่าคนหนึ่งคน
จะเล่นเหรอ
Lovern, Zoe Lovern.
เกมอะไรอ่ะ
Whenever Zoe posts a TikTok, I'm always the first one to like it.
อะไรเนี่ย
Zoe makes my heart go pitter patter. I really want her to.
ก็ติดตั้ง
อ๋อ
เราเป็นแมปที่ไม่เคยเล่นแบกเลยนะ
ได้เลย
ได้ฆ่าหนึ่งคน
โอเคไหม
แล้วแม่งมีเสียงอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ใครอยากได้
อ๋อ เก็ตละ ฆ่าหนึ่งคนแล้วก็มี เสียงดนตรีขึ้นมาเว้ยหนาว เดี๋ยวเอาใหม่ดิ
เออคือเสียงกูตอนนั้นกับเสียงกูตอนนี้แม่งต่างกันลิบลับเลยไอ้เหี้ยคือเสียงกูตอนนี้กูเป็นโคตรแก่เลยไอ้เหี้ยกูแบบ
โอ้ย ไหนๆลองอีกรอบนึง
เออคนแก่อายุ 1 ปี
ตั้งแต่แอดกันหรือยังเนี่ย
Lovern, Zoe Lovern. Whenever Zoe posts a
เอ๊ะพี่เบ้งพี่เบ้ง
เบื่อ
TikTok, I'm always the first one to
ขอข่มขืน
โคตร
like it.
หน่อยดิ
น่ารำคาญเลยเสียง
Don't make my heart go pitter patter.
เพลงนี้ควรเปลี่ยนดีกว่า
I really
เอ๊ะเอ๊ะพี่แวมไพร์พี่แวมไพร์
<laughs>
ฮะ
ขอข่มขืนหน่อยดิ
ไอ้ดาวหยุด
ฮะ
เดี๋ยวช่องกูเหลือง Stop man
ขอข่มขืนหน่อย
โอ้ Stop man
ขออะไรนะ เฮ้ยอีเตี้ย <laughs>
อะไรอะไร <laughs> ไม่ได้ you stop ไม่มีใครเตี้ยทั้งนั้น
อีเตี้ย
เดี๋ยวกูไปอัดคลิปในโทรศัพท์กูคิดใหม่คือกูจะอัดคลิปในโทรศัพท์ละ
ตามมาแวมไพร์ตามมา ดีมากแวมไพร์ตามมาแวมไพร์ตามมานี่แวมไพร์ขอลอง game pass ใหม่หน่อย
กลับไปวะ อะไรวะ กลับไปแล้วเราก็หายไปเลย
อ้าว
หน้ามืดตามัวอือหือแมปไม่โหลดดีมาก <laughs> ใครโดนฆ่าวะน่ะ
ผมเองผมโดนฆ่าเมื่อกี้
เออ กูเหมือนเห็นพลังงานบางอย่างกูวิ่งแล้วลาก่อน <laughs>
<laughs> เราต้องสู้เราจะวิ่งแต่เราเป็นซามูไรนะ ไหนลองดิ เอ้ากูโดนฆ่าอีกแล้ว
ไม่โดนหรอก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รู้จักสเต็ปการจูงกูน้อยไปแล้วเพื่อน <laughs>
เสียงแวมไพร์เบาเบา
ฮะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมันต้องไปปรับอ่ะ เสียงไอ้หนาวนี่แม่งดังกลบเสียงทุกคนหมดเลย
สเต็ปจุกเว้ย
<laughs> คนเดียวเดียวได้ ได้แล้วได้แล้ว
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
กำลังฟันไล่ฟันคอแล้วก็คูนิโอเดียวได้อยู่
พี่เบ้งกูขออย่างหนึ่งได้ไหมกูจะให้คลิปกระโปงกระโปงมันไปมันเป็นคลิปตอนกูทำยูทูบครั้งแรก
ได้เลยเดี๋ยวกูโปรโมทให้
ตอน
วิ่งไปแล้วลาก่อน
เห็นไหมทุกคนมันจะมีเสียงคูนิโอเดียวดาด้วย
ค่ะแล้วเดินจากไป
เห็นปะคูนิโอเดียวดา นี่วิธีใส่ก็ประมาณนี้กูลืมบอกวิธีใส่คนไปละ
ผมเป็นคนดีเว้ยผมฆ่าแล้วเดินจากไปไงล่ะ <laughs>
แวมไพร์โดนฆ่าเหรอออกแวมไพร์ฆ่าคนดีกว่า
นี่
แป๊บนึงเหมือนไปปรับเสียงแวมไพร์ก่อน
ใช่ ฆ่าแล้ว
มาเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปให้คนดูวิธีใส่ เสียงก่อน
ตอนนี้ผมอยู่บนตึกสูงสุด
วิธีใส่เสียงก็คือกดเข้ามาตอนแรกนะทุกคนซื้อมาทุกคนจะสงสัยว่าจะใช้ยังไงนะ
เฉีย
ทุกคนมาตรงร้านค้าตรงนี้เลย โดดดึงก่อน ก็กด E นี่ Q Sound เห็นป่ะมันจะมีให้ใส่ sound ลงไปเห็นป่ะ นี่จะเป็น sound แล้วเราก็พิมพ์ sound ที่เราจะใส่ไปเลยเช่นเมื่อกี้ผมใส่โคดิโอเดียวดะ เดี๋ยวผมใส่เป็นอีทาจิก็ได้อีทาชิ เดี๋ยว search ก่อน โอ้ไม่มี มีโค้ดอิทาจิไหมเอ่ย แต่ต้องเป็นโค้ดที่ใส่ได้ไม่ต่ำกว่าแบบ15วินะ ถ้าเป็นโค้ดที่เกิน15วิไปแล้ว มันจะไม่สามารถใช้ได้ มันจะบอกโค้ดคุณยาว